ว่าน รัชชุควงแนนแฟนสาวนอกวงการแต่งงานแล้วอบอุ่นเรียบง่ายคนบันเทิงร่วมยินดีเพียบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้คบหากันมาอย่างยาวนาน ซึ่งหลังจากที่นักแสดงหนุ่มว่าน รัชชุสุรจรัสหรือที่รู้จักกันดีในนามของว่านซีซั่นเชงได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกาไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ต้องบอกว่าเป็นรัก 13 ปีที่มั่นคง และหวานมากๆ โดยก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของว่านได้เผยภาพของข่าวดีเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวแล้ว เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาจากภาพต้องบอกว่าเป็นงานแต่งที่โรแมนติกมากๆล่าสุดว่าน รัชชุได้ฤกษ์ดีจูงมือแฟนสาวนอกวงการจัดพิธีฉลองมงคลสมรสอย่างอบอุ่นที่ประเทศไทยอีกครั้ง โดยมีพี่น้องเพื่อนพ้องร่วมวงการมาแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง อาทิซันนี่สุวรรณเมธานนท์ เต๋อฉันทวิชช์ ยงทรงยศ เป๊กวงซี เบลสุพล รวมถึงเหล่านักแสดงค่าย GDH อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณภาพจาก